ชาดก500ชาติ มูสิกาชาดก ชาดกว่าด้วย หนูกับสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ หนูกับสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ลองมาฟังดูนะคะว่า ใครจะฉลาดกว่ากัน ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ อยู่ในเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์กำเนิดเป็นหนู มีร่างกายอ้วนท้วนเหมือนลูกสุกรอ่อน มีหนูหลายตัวเป็นบริวาร ครั้งหนึ่งหมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง หวังจะลวงกินหนูเหล่านี้ จึงแหงนจ้องดวงอาทิตย์ ยืนเท้าเดียว พระโพธิสัตว์เห็นก็เข้าใจว่าเป็นผู้ทรงศีล เข้าไปถามชื่อ มันตอบว่า เราชื่อธรรมกะ ท่านมายืนเท้าเดียวเพราะเหตุใด ถ้าเหยียบสี่เท้า แผ่นดินคงไม่อาจทนเราไหว ที่ต้องอ้าปาก เพราะกินลมอย่างเดียว ไม่กินอย่างอื่น ที่ต้องจ้องดวงอาทิตย์ ก็เพราะเรานอบน้อมพระอาทิตย์ แต่นี่ก็เป็นวิธีที่จะลวงกินหนูของมัน หนูจึงมีจำนวนลดลงตามลำดับ แต่ก่อนพวกเราต้องเบียดเสียดกันอยู่ เดี๋ยวนี้ดูหลวมๆ พวกหนูสงสัย จึงนำมาเล่าให้พระโพธิสัตว์ฟัง พระโพธิสัตว์ก็คิดว่า เพราะเหตุใดหนอ จึงคิดว่าต้องพิสูจน์เรื่องนี้ จึงคอยสังเกตหมาจิ้งจอกในเวลาที่ปรนนิบัติหมาจิ้งจอก ให้พวกบริวารหนูออกหน้า ตนอยู่หลังเพื่อน พลันนั่นเอง สุนัขจิ้งจอกจึงรีบมาสกัด หวังจะกินหนูอย่างเคย พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ การบำเพ็ญพรตของเจ้านี้มิใช่การปฏิบัติในศีลธรรม แต่เจ้าแอบอ้างเอาธรรมเป็นธงขึ้นไว้เพื่อเบียดเบียนสัตว์อื่น กล่าวจบพญาหนูก็กระโดดขึ้นเกาะคอมัน กัดที่ซอกคอใต้คาง จนถึงแก่ความตาย ฝูงหนูพากันกัดกินหมาจิ้งจอก พวกหนูก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดมา ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคนที่มีพฤติกรรมเอาธรรมบังหน้า พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นะคาสะเหตูปิ กะเรยะปาปัง ไม่ควรทำบาปเพราะเห็นแก่กิน ในครั้งนี้ผู้เล่า ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ